รู้จักสาวไทยคนแรก ภัทรพรโชคสมงามนักเรียนทุนที่จบพยาบาลทหารจากกองทัพเกาหลีใต้ เป็นเรื่องราวที่น่าประทับใจและยินดีกับนักเรียนพยาบาลทหารอากาศ ภัทรพรโชคสมงามนักเรียนตัวแทนจากประเทศไทยที่สามารถสอบผ่านใบประกอบวิชาชีพพยาบาลของสภาพยาบาลเกาหลีใต้ได้เป็นคนแรกแถมประธานาธิบดี ยังลงรูปใน ไอ จี ส่วนตัวขณะประดับเครื่องหมายเกียรติยศให้ด้วย โดยเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเพจ เฟซบุ๊ก กรมแพทย์ทหารอากาศกองทัพอากาศเผยแพร่เรื่องราวดังกล่าวว่านักเรียนพยาบาลทหารอากาศภัทรพรโชคสมงามเป็นนักเรียนทุนกองทัพคนแรกของประเทศไทยที่ได้มาศึกษาณ สาธารณรัฐเกาหลีและสอบผ่านใบประกอบวิชาชีพพยาบาลของสภาพยาบาล สาธารณรัฐเกาหลีอีกทั้งยังได้รับรางวัลนักเรียนเกียรติยศและรางวัลผู้นำแห่งอนาคตก่อนจะจบการศึกษาอีกด้วยสำหรับภัทรพรโชคสมงามได้ทุนเรียนต่อตอนขึ้นปีสองเทอมหนึ่งจากวิทยาลัยพยาบาลทหารอากาศประเทศไทยและได้ไปเรียนต่อปริญญาตรีที่โรงเรียนพยาบาลทหารสาธารณรัฐเกาหลี Korea Armed Forces Nursing Academy เธอสามารถพูดได้สามภาษาคือภาษาไทยภาษาอังกฤษและภาษาเกาหลีโดยเฉพาะภาษาเกาหลีหลังจากอยู่เกาหลีได้เพียงแค่สามปีก็สามารถสอบผ่านข้อสอบวัดระดับทางภาษาเกาหลี ที โอ พี ไอ เค ได้ระดับสูงสุดระดับหก อย่างรวดเร็วหลังจากจบการศึกษาจากโรงเรียนพยาบาลทหารของเกาหลีแล้วก็จะเดินทางกลับมายังประเทศไทยและติดยศเรืออากาศตรีเป็นนายทหารชั้นสัญญาบัตรพร้อมเข้าทำงานที่โรงพยาบาลภูมิเจ้าตัวได้เล่าชีวิตให้ฟังว่าช่วงผ่านมามีช่วงที่อยากลำบากเหมือนกัน แต่เพราะได้รับแรงสนับสนุนและกำลังใจจากผู้บังคับบัญชา นายทหารคณะอาจารย์พี่น้องพยาบาลทหารและเพื่อนพยาบาลทหารในรุ่น ที่ทำให้มีแรงกายแรงใจเอาชนะอุปสรรคต่างๆจนประสบความสำเร็จได้ในวันนี้แม้ต้องกลับไปทำหน้าที่ที่ประเทศไทยแล้ว แต่ขอสัญญาว่าจะจดจำความทรงจำดีๆที่งดงามเหล่านี้ไว้ และจะขอเป็นกำลังสำคัญในการรักษาความสัมพันธ์อันดีระหว่างสาธารณรัฐเกาหลีและประเทศไทยต่อไป นอกจากนี้ทางเฟซบุ๊กกรมแพทย์ทหารอากาศกองทัพอากาศยังได้โพสต์ภาพพิธีประดับเครื่องหมายเกียรติยศเนื่องในวันจบการศึกษาซึ่งภัทรพรโชคสมงามก็ได้รับเกียรติจากประธานาธิบดีมุนแจอิน ประดับเครื่องหมายเกียรติยศให้ด้วยตัวเอง แถมยังลงรูปในอินสตาแกรมส่วนตัวของท่านอีกด้วย